สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้เป็นวิชาแรกเลยนะคะ วันนี้เราเจอกันในวันศุกร์นะคะ ครูจะสอนเรื่องการลบเศษส่วนค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ วันก่อนครูสอนเรื่องการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน วันนี้ครูจะสอนเรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถหาผลลบนะคะของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ นักเรียนมาดูพร้อมคุณครูนะคะ เรามาดูการลบนะคะก็คือการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ การหาผลลบของเศษส่วนนะคะที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้นักเรียนนำตัวเศษนะคะมาลบกัน โดยที่ตัวส่วนยังคงเท่าเดิมค่ะ เอ๊ะคล้ายๆกับการบวกหรือเปล่าคะ ถ้านักเรียน ยังจำไม่ได้นักเรียนไปดูตัวอย่างการลบกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนักเรียนมาอ่านโจทย์พร้อมกับคุณครูค่ะ โถใบที่ 1 มีน้ำส้มเศษ4ส่วน5ลิตร เทน้ำส้มเศษ1ส่วน5ลิตร จากโถใบที่ 1 ลงในโถใบที่ 2 เหลือน้ำส้มในโถใบที่ 1 กี่ลิตร เอสำหรับข้อนี้นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการลบถูกไหมคะ เห็นไหมสังเกตจากประโยคที่เขาให้มาคือการเทนะคะ จากตอนแรกโถใบที่ 1 เดี๋ยวเราไปดูโถกันดีกว่านะคะครูมีโถนะคะ โถใบที่ 1 นะ นักเรียนดู มีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน5ลิตรนะคะ ก็คือน้ำส้มมีเศษ4ส่วน5เทน้ำส้มนะคะ เทน้ำส้มจากโถใบที่ 1 ไปโถใบที่ 2 ตอนแรกใบที่ 2 ไม่มีน้ำส้มเลยนะคะ เราเทน้ำส้มลงไปเศษ1ส่วน5นะคะ เศษ1ส่วน5เห็นไหม จากนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เราจะได้น้ำส้มเท่ากับเท่าไหร่คะ ไหนช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ เราเทนะคะ จากเดิมมีอยู่เศษ1เศษ4ส่วน5ลิตร เทน้ำส้มไปเศษ1ส่วน5ลิตร ดังนั้นนักเรียนคิดว่าจะเหลือน้ำส้มในโถที่ 1 กี่ลิตรคะ นักเรียนมาดูนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจาก 4 ก็เหลือเท่าไหร่คะ ลบออก 1 4 ลบออก 1 ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับน้ำส้มก็คือเศษ3ส่วน5ลิตรนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนสังเกตอะไรไหมว่า ตัวส่วนของเรานะคะยังคงเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวเศษของเรานะคะก็คือเศษ4ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5 4ลบ1จะมีผลลัพธ์เท่ากับ3ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เด็กอนุบาลยังทำได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขของเราไม่เยอะเลย คุณครูให้ตัวเลขที่มีค่าน้อยๆนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ผลลัพธ์นะคะก็คือเหลือน้ำส้มในโถที่1นะคะก็คือเศษ3ส่วน5ลิตรค่ะ นักเรียนสังเกตอย่างไรคะ เรามาดูการสังเกตกันนะคะ ก็คือสังเกตได้จาก นักเรียนก็เอาเศษ4ส่วน5นะคะ ลบด้วยเศษ1ส่วน5นะคะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ4ลบ3นะคะ เหมือนที่คุณครูบอกนะ4ลบ3ไปขอโทษค่ะ4ลบ1จะมีค่าเท่ากับ3นะคะ ส่วน5ของเราตัวส่วนของเราเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเราลบเฉพาะตัวเศษนั่นเองค่ะ เป็นไงคะสำหรับโจทย์ข้อแรกนะคะ นักเรียนทำได้หรือพอจะเข้าใจหรือยังคะ วันนี้ครูมีตัวอย่างทั้งหมด 5 ตัวอย่างด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ ครูให้มาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือประโยคสัญลักษณ์การลบเศษส่วนนั่นเองค่ะ เศษ5ส่วน7ลบด้วยเศษ2ส่วน7นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูหาคำตอบนะคะ บางคนนะคะ ตอนนี้มีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ บางคนตอบได้แล้วเนี่ยครูคะครูคะผมตอบได้แล้ว คุณครูได้ยินอยู่นะคะเรามาดูนะคะ คุณครูก็เหมือนเดิมค่ะ มีแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 7 ส่วนนะคะ ข้อนี้เขาให้ส่วน 7 นะคะ ดังนั้นเราจะมีแท่งทั้งหมด 7 ส่วนค่ะนักเรียน 7 ส่วนนะคะ ตอนแรกเลยเรามีตัวตั้ง เรียกง่ายๆว่าตัวตั้งใช่ไหมคะ อันนี้ตัวลบใช่ไหมคะนักเรียน ตัวตั้งของเราต้องระบายกี่ช่องก่อนคะ เป็นอันดับแรก ระบาย 5 ช่องนะคะ สีชมพู แต่เอ๊ะลบออกไป 2 ช่องนะคะ ลบออกไป 2 ช่อง ดังนั้นเราต้องกากบาททิ้งไป 2 ช่อง เอ๊ะเป็นไงคะ เมื่อเราลบออกไป 2 ช่อง นักเรียนตอบครูหน่อยว่า ผลลัพธ์จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นครูก็เลยสรุปได้ว่า ส่วนที่ระบายสีชมพูนะคะ ก็คือเศษ5ส่วน7ส่วนที่กากบาทนะคะ แสดงการเอาออกนะคะ ก็คือกาทิ้งนะคะ ก็คือเศษ2ส่วน7นะคะ จากนั้นนะคะ ส่วนสีชมพูที่เหลืออยู่นะคะก็คือเศษ3ส่วน7นั่นเองค่ะ นักเรียนดูนะส่วนที่เหลืออยู่นะคะเรากา1 2 3นะคะ ส่วนที่เหลืออยู่ก็คือเศษ3นะคะ ส่วนก็เหมือนเดิมค่ะ มีค่าเท่าเดิมนักเรียนอย่าไปสนใจนะคะ ส่วนของเราก็ยังคงเป็น7เหมือนเดิมนะคะ เป็นไงบ้างคะ ข้อนี้เราเลยสรุปได้ว่า ดังนั้นเศษ5ส่วน7ลบด้วยเศษ2ส่วน7จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ3ส่วน7นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่3กันนะคะ เอ๊ะทำไมนักเรียนถึงต้อง แปลกใจไหมคะว่าทำไมครูถึงต้องเอาตัวอย่างเยอะๆมาสอนพวกเรา เพราะว่าเวลานักเรียนไปทำแบบฝึกหัด เมื่อนักเรียนเจอตัวอย่างที่แตกต่างออกไป นักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูข้อนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ครูยังคงเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับการลบนั่นเองนะคะ การลบเศษส่วนนะคะ เศษ3ส่วน5คือตัวตั้งนะคะ ลบด้วยเศษ1ส่วน5ค่ะ ตัวตั้งจะมีค่ามากกว่าเสมอนะคะ นักเรียน ดังนั้นนักเรียนไปดูนะ ส่วนที่คุณครูให้นักเรียนช่วยคุณครูระบายสีนะคะ ข้อนี้นะคะมีทั้งหมด5ส่วนนั่นเอง เพราะโจทย์ของเรามีอยู่5ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยคือเศษ3ส่วน5ดังนั้นเศษ3ส่วน5เราก็ระบายสีอะไรคะ ระบายสี3ช่องก่อนใช่ไหมคะ ลบออก เราจะใช้สีอะไรในการกากบาทดีคะ ลบออกนะคะก็คือเศษ1ส่วน5ลบออกก็คือ1 1นะคะ1นะ จากนั้นเราไปดูว่าคำอธิบายที่คุณครูจะอธิบายให้ฟังเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียวก็คือเศษ3ส่วน5นะคะ และกากบาทนะคะแสดงออก ถึงเศษ1ส่วน5นะคะ จากนั้น ส่วนที่ระบายสีสีเขียวที่เหลืออยู่เราจะได้เท่ากับกี่ช่องคะ1 2นะคะ เราก็ตอบเป็นเศษ2นะคะส่วน5นะคะ เป็นไงคะ เศษสีเขียวที่เหลืออยู่นะคะ เศษ2ส่วน5นะคะ ดังนั้นเราเลยสรุปได้ว่าเศษ3ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5จะมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน5นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ข้อที่3ผ่านไป นักเรียนพอจะทำแบบฝึกหัดได้หรือยังคะ ถ้ายังเราไปดูตัวอย่างข้อที่4กันค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่4กันนะคะนักเรียน ตัวอย่างข้อที่ 4 นะคะก็คือเศษ4ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5นะคะ เราก็มาตั้งนะคะ ข้อนี้ครูจะไม่มี ส่วนที่เป็นระบายสีนะคะ ครูจะให้เป็นตัวเลขในการคิดเลขค่ะ เศษ4ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5จะมีค่าเท่ากับ นักเรียนก็จับนะคะเหมือนเดิมค่ะ จับ 4 นะคะ ลบด้วย 1 นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ส่วน 5 ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเราจะได้ผลลัพธ์นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าครูบอกแล้วว่านำตัวเศษมาลบกันนะคะ ส่วนตัวส่วนนะยังคงเท่าเดิมนะคะ ดังนั้นเราจะได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษ3ส่วน5ค่ะนักเรียน ดังนั้นเราก็เลยสรุปคำตอบได้ดังนี้ เศษ4ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5จะมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน5ค่ะนักเรียน เป็นไงคะตัวอย่างข้อที่ 4 แล้ว ต่อไปเราไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็คือเศษ8ส่วน10นะคะ ลบด้วยเศษ5ส่วน10ค่ะ เอ๊ะเป็นไงคะ ข้อนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนตั้งอะไรก่อนเป็นอันดับแรกคะตัวตั้งก็คือเศษ8ส่วน10นะคะ ลบด้วยตัวลบนะคะ เศษ5ส่วน10ค่ะ เท่ากับ นักเรียนก็นำ8นะคะ ลบด้วย 5 ตัวส่วนนะคะ เท่าเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะว่า ต้องนำตัวส่วนนะตัวเศษนะคะมาลบกันนะคะ ตัวส่วนของเรายังคงเหมือนเดิมนะคะ ผลลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ8ลบ5ได้3นะคะ อย่าลืมนะ8ลบ5มีค่าเท่ากับ3นะคะ ส่วนตัวส่วนของเรายังคงเท่าเดิมนะคะ ก็คือส่วน10นะ ดังนั้นเราเลยสรุปได้ดังนี้ค่ะ เศษ8ส่วน10ลบด้วยเศษ5ส่วน10จะมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน10นั่นเองค่ะ เอ๊ะเป็นไงคะครูคิดว่าพวกเราต้องทำแบบฝึกหัดถูกหมดทุกข้อแน่เลยค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ครูฝากแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 155 นะคะ แล้วก็ 156 นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนสามารถทำนะคะ แล้วก็ส่งครูมาในวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะครูนักเรียนทำได้เลยในคาบไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องบ่นนะว่าครูให้การบ้านเยอะไปอะไร เพราะนักเรียนฟังคลิปของคุณครูแค่ 10-15 นาทีนะคะ ที่เหลือนะคะ เวลาที่เหลือก็ฝึกทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งคุณครูมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ เรียนอย่างมีความสุขถ้าเกิดสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรให้นักเรียนทักมาหาคุณครูเป็นการส่วนตัวได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย